ดูกันต่อกับการปราบปรามยาเสพติดนะคะ ยิ่งปราบยิ่งเห็นออกมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าแต่ละหน่วยงานก็ร่วมมือกันเต็มที่ วันนี้ปปส.ค่ะได้นำทีมปฏิบัติการที่ชื่อว่าตัดไฟแต่ต้นลม ทลายเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ชายแดนภาคเหนือ แล้วสามารถยึดทรัพย์สินของกลางที่เกี่ยวข้องครั้งนี้ได้กว่า 66 ล้านบาทเลยนะคะ ปฏิบัติการนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ปปส.พร้อมตำรวจ ทหารแล้วก็อัยการกว่า 150 นายเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 1 โดยลงพื้นที่ไปตรวจค้นเป้าหมายมีทั้งหมด 13 จุดในจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ เนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีกำหนดให้ 25 จังหวัดเป็นพื้นที่เร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน 90 วัน เป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการครั้งนี้คือทลายเครือข่ายค้ายาเสพติดของพันเอกจลโบนะคะที่เป็นอดีตรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมทางทหาร 171 กองกำลังวาใต้ และนายวีระหมื่นจดา ก็คือชื่อสองคนนี้เนี่ยเชื่อมโยงอยู่แล้วนะคะกับเรื่องของคดียาเสพติด แล้วที่ไปตรวจหรือว่าไปค้นพื้นที่เป้าหมายในครั้งนี้เนี่ยมีข้อมูลว่าเชื่อมโยงกับคดียาเสพติดรายใหญ่ในเดือนมีนาคม 67 ที่ผ่านมาค่ะที่จับกุมผู้ต้องหาพร้อมกับไอซ์ 309 กิโลกรัม เฮโรอีน 230 กิโลกรัม ที่จับได้ในพื้นที่สภ.ฝางเชียงใหม่ มีการลักลอบลำเลียงมาจากรัฐฉานประเทศเมียนมา เข้าไทยมาโดยผ่านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการว่าจ้างค่ะกลุ่มผู้ลำเลียงชาวไทยและกลุ่มผู้ประสานงานจากพื้นที่เมืองตวนประเทศเมียนมาค่ะ
โดยผลการปฏิบัติการสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเครือข่ายของพันเอกจลอโบได้ 4 ราย แล้วก็ไปยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหลายรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ 20 แปลงมูลค่าประมาณ 61 ล้านบาท บัญชีเงินฝาก 16 บัญชีมูลค่าประมาณ 472,000 บาท เงินสดมูลค่า 210,000 บาท ยานพาหนะ 6 คันมูลค่าประมาณ 3 ล้านบาท มีทองรูปพรรณ 7 รายการมูลค่าประมาณ 570,000 บาท และทรัพย์สินอื่นอีก 10 รายการรวมมูลค่าแล้วประมาณ 400,000 บาท รวมมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้ครั้งนี้ค่ะ อยู่ที่ 66,102,000 บาทด้วยกัน
โดยปฏิบัติการนี้นะคะตัดไฟแต่ต้นลมเนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐที่ให้ความสำคัญกับการปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง มุ่งเน้นบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในการดำเนินคดีกับกลุ่มทุนผู้มีอิทธิพล รวมถึงการใช้พรบความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องทางอาญา พ.ศ. 2535 ด้วย เพื่อขยายผลเครือข่ายยาเสพติดทั้งในและต่างประเทศและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ยังคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ ซึ่งสำนักงานปปส.จะเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ให้บรรลุผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ไปฟังรัฐมนตรียุติธรรมกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาสากลที่ทุกประเทศมีเป็นความผิดร้ายแรง ก็ เช่นยกตัวอย่างวันนี้ ผู้บงการมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศพม่าก็ดีประเทศลาวก็ดีที่อยู่ใกล้เคียงหรือประเทศจีนก็ดีเนี่ย ก็จะเอาหมายจับของเราไปดำเนินคดีจับกุมบุคคลนั้นเพื่อมาดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม ก็เป็นอีกก้าวหนึ่ง เราเรียกยุทธการนี้ว่าตัดไฟแต่ต้นลมคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุดีกว่าการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ร่วมมือร่วมใจกันระหว่างประเทศเพื่อจะแก้ปัญหายาเสพติดนะคะ